อ่าสวัสดีชาว Point Bank ไอ ดี Store ทุกท่านนะครับ เจอกันคลิปที่ สอง แล้วกับแอดมินการนะครับ คลิปนี้จะเป็นการจับรางวัลจากกิจกรรม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Likes ไม่เสียเวลาเดี๋ยวมาจับรางวัลเลยดีกว่า รางวัลแรกก็จะมีผู้มีสิทธิ์ ห้า ท่านนะครับ ก็จะจับเลขหนึ่งหลักเท่านั้นนะครับ จับเลยแล้วกัน นี่นะครับ สิบ เบอร์ ศูนย์ถึงเก้า นะ จับเลยนะครับ จับมาแล้ว ได้เลข แปด ได้เลขแปดนะครับสำหรับรางวัลที่หนึ่งก็ได้เลขแปดโอเคนะ เดี๋ยวจับรางวัลต่อไป เดี๋ยวเอาใส่ก่อน โอเค ใส่ลงไปแล้ว นี่ครับใส่ลงไปแล้ว รางวัลที่สองมี สามสิบห้า คน จับเลขสองหลักนะครับ ก็คือจับสองเบอร์นะ มาจับเลย อ่า หนึ่ง สอง นะครับ ก็มาเปิดหลักหน่วยกันก่อนเลย หลักหน่วยหมายเลขสาม อีกเบอร์หนึ่ง หมายเลขเก้า ก็เป็น เก้าสิบสาม นะครับ รางวัลที่สองได้แก่ลำดับที่ เก้าสิบสาม นะ โอเค เดี๋ยวมาจับรางวัลที่สามต่อ อันนี้เอาใส่กล่องเหมือนเดิม โอเค รางวัลที่สามมี ยี่สิบ คนนะครับ ก็จับเลขสองหลักเหมือนเดิม โอเค จับหลักสิบวางหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเป็นหมายเลขแปด นี่หมายเลขหกนะครับ โอเค ได้รางวัลที่สามได้แก่ลำดับที่ หกสิบแปด นะครับ โอเค คลิปการจับรางวัลสิ้นสุดแค่นี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ชาว Point Bank ไอ ดี Store ทุกท่านนะ ที่สนใจกับเพจนะครับ ก็หวังว่าจะได้ใช้บริการกันต่อไปนะครับ แค่นี้ครับ